สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนวันที่2เนาะก็ มารูด1รอบเจาะ1รอบหลุดไป1รอบนะครับพี่ๆเนาะ สามัคคีผมให้4กับ0เนาะผลที่ออก26082ใครรูดที่0เข้าไปที่60นะครับเนาะ ส่วนสามัคคี VIP ให้9กับ3ผลที่ออก5 9 580กับ75เนาะอันนี้หลุดไปนะครับไม่มา VIP ให้3กับ9นะครับผลที่ออก374กับ839ไม่มาใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3883นะครับเมื่อวานนี้8เดือนเนาะ82 80 38นะครับ8เดือน ส่วนแนวทางในค่ำคืนวันที่3นะครับผมท่านใดชื่นชอบรอบไหนขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สามัคคีคืนนี้ให้ไปที่เลข5กับเลข9นะครับผม สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข5 52 56 58 92 96 98นะครับ3ตัว956นะครับผม ส่วน ลาวสามัคคีนะครับ VIP เนาะผมให้ไปที่เลข9กับเลข5นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข5นะครับ90 98 95 50 50 55 58นะครับ3ตัว955นะครับชอบเลขเบิ้ลนะรอบนี้ ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมได้เลข3กับเลข9นะครับพี่ๆได้เด่นตัวเดิมเมื่อวานนี้เนาะ รูปไปที่9นะครับ94 97 98 34 37 39นะครับ3ตัว397 นะครับผมเนาะก็แนวทางนะครับผมจะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบเนาะในรอบไหนนะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ